ญาญ่าโชว์เซ็กซี่ส่งตรงจากยุโรป ณเดชน์เห็นแล้วลั่นคอมเมนต์ทันที เป็นสาวหวานที่แอบมีมุมเซ็กซี่ให้แฟนๆ ได้กระชุ่มกระชวยหัวใจกันบ้างสำหรับนางเอกซุปตา ญาญ่าอุรัสยาที่ออกมาปล่อยภาพคู่กับบิกินี่ท่อนบน เผยให้เห็นเนินอกเล็กๆ พร้อมกับเปลือยแผ่นหลังท้าแดดที่ซานดิเอโกในสหรัฐอเมริกา หลังจากที่ภาพเซตนี้ถูกเผยแพร่ออกไปในอินสตาแกรมแล้วนั้น หวานใจอย่างพระเอกหนุ่มณเดชน์คุกิมิยะได้เข้ามาคอมเมนต์แซวร่วมกับแฟนคลับคนอื่นๆด้วยเหมือนกัน แต่ไม่รู้ว่างานนี้จะหวงหรือจะเขินแทน เพราะเล่นเอามือปิดหน้าซะเกือบหมดแบบนั้น หลังจากนั้นต่างมีแฟนคลับเข้ามาแซวกลับในทันทีว่า อาการมันเป็นยังไงห่วงแฟนสาวของตัวเองใช่หรือเปล่า สำหรับคลิปข่าวนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะคะ หากชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดกระดิ่งกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ เจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ